เที <premises. S 2> <Sure. S 1> ่ยวมื oh. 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 ้อนี้เฮายังมากินแน่เงินใครเงียบนะนี้คอนเฮาเอาเอาปลามาปิ้งเนาะปลามีปลามาปิ้งเลยก็โอ้นั่งจีนังจีนังจีนังแก้มเบียร์อนี้เนาะอ๋ออันนั้นก็เป็นเบียร์นังมาดิจีนในนี่มีอย่างนี่อยู่ังในจีนังในแก๊ปจีเขียวนี่มีอย่างหนึ่งจีนังจับเสื้อมให้เราด้โอ้สมูบี้นะสมูบี้แช่เย็นเลยอ่าค่าค่าตัวนี้ตอนนี้เราก็ได้ฮอตตาดแล้วเนาะตอนนี้อันนี้ก็เป็นแต่ละคนมาโอ้ยนังเองเขา นางเอกในซองนี่มือนี่กำลังมาดยืดนี่เนาะเดี๋ยว <c oughs> ตอนนี้ทางเส้นทางมันสุดท่อน,นนี้เส้นทางสุดสุดท่อนบอลนี้รถเขาเก็เลยไปบ่ได้เขาเกันได้ขนเครื่องย่างขึ้นไปน้ำตกตา,ทา,น,น,านทางเทินคุณถ้ามันเป็นอย่างไรเขาจะเอา,เอาให้ทุกคนเบ้างอีกว่าทางเทินคุณม,มีอย่างใดเนาะปไาไป,ไปโอเคเอาไปเดี๋ยวจะเฝ้าไปได้ <c oughs> <c oughs> ไปไปคนไปคนไปไปเขาลุยลุยลุยมือนี้นะอันนี้ปั่นออฟโรดเลยลดหน่อป่าเถอะพี่ลึกอันตรายขนาดทางมามือนี่โอ้ตัวนี้เป็นไม้พังที่ยังมุ้ยเห็ดมาเคยเอาครับอุดมสมบูรณ์ขนาดโอ้เพิ่งสิบข้ามในอยู่จ้ะเไปไปไปขอนชี้เจีไปปไปไปขอนชี้เจี๊ไป Ng ek nè sung hồng nha mùng nha bhoe nhang nam na hotong nè chia và na bay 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 bay

โอ้ oh. ตอนนี้บุู้ว่าเป็นอย่างเนะานะออาไงนะทำนะไม่อย่างเกาะม่นสีพูนอันนี้บ่อนอย่ออางเกาะบ่นนี้ก็อกัดน้ำคหอน้ำาลุกมานี่โอ้เขาปล่อยน้ำเก้าอันก่อนน้ำเก้าอันอนี่แต่ว่าเขาที่ป ตันมันแม่นแบบมันเป็นท่อนั่เลยเออตันเรานี่ไปยุ่งใส่ป่นี่ปกติมันมีท่าอะไรยุ่งใส่แต่ว่าเขาตันแล้วเป็นบ่โอ้ยแต่ว่าเขาอัดมาใช่ท่อเขาละเออเขาอัดมาใช่ท่อตัวใช่นหมท่านเราก็นั่งกินอยู่ท่านเลยเอาซะเขาไปยุ่งตัดรุ่มในกระมือตัดนึงไปโอเคโอเคได้ได้ไปปอทุกคนต้นไม้ต้นนี้ต้นบักใหญ่ๆคุณปอปอหน้าหน้าจะประมาณห้าร้อยปีขวัญป่ะ ต้นนี้ก็เพิ้งสูงคนละอ่าเมื่อกี้นี่เามานี่ก็ลมเลยอเอา้ามาหนี่ลองเบิ้งก่อนทันที่ไปทางใดได้เออเนาะตอนนี้เขากำลังถูเอาตัววามมืดเหมือนออกเขาจะได้ไปง่ายๆขึ้นป้าลำบากขนาดเลยเอาโอเค เออตันน้อยก็ไ้โอเคเอาความมืดมัอนออกกัน <laughs> เอารถเอารถไปพุ่นตีอ้อา่าได้ โอเคมันนี ram, ่มา้ยบุ J ้งมันจือๆปเนาะมันลุ้นทำงานไปเจครับเจเจมาแล้วเจกลับอีกเนาะอ๋อวอร์ขี้เก่าเลยโอเคเอามาลุ้นทำงานเนาะชืดๆทางเขาไปบ่เออนี่นี่เฮ้ยเออนี่เอ้ยพ่อม่ สร้างทางไหมมา okay, okay. โอเคโอเคโอ้เข้ามาพิทางนาดนึงนี่นี่นี่เ,เฮ้ยเฮ้ยเย้ไปเ e t โก o มาหนินยังไปเอาละทุกคนตอนนี้โฮด้มาอยูย่จุดสูงสุดของภู เลยว่านาคันใดเนะคุณ่ะทั้งหน้าคุณเห็นบ่เบิ่งงามขนาดเลยตอนนี้หายยุดุดสูงสุดเลยลมเย็นขนาดเลยและเราก็ยืนยู่ถึงหิวลงไปนี่บักเลิกคุณน่ะมักเลิกเลยลงไปนี้ประมาณห้าสิบเมตรได้เลยเห็นบ่เขาจะน,นอยู่กองคุณตอนนี้แต่ละคนก็พากันคนแนวกินหรือว่าสัมภาระ ข้ามไปอยู่จุดนั้นเนาะจุดบนนั้นคนเดียวอยู่ทันจุดนั้นเขาจะปูซาแล้วก็เฮ็ดกินปิ้งปลากินชมวิวหลัก้อยล้าน <c oughs> วะตอนนี้เขากำลังชิ้นยางไปก้อนหินนี่ถ้าเอาผลาดก็คือตกตกต่ว่าเขาต้องระวังเอาอุยหยเอาละทุกคนใจวยกันเพื่อวิวเพื่อวิวเขาทำได้เนี่ยโหจุดนั้นจะเป็นจุดกลางเต้นเนาะทุกคน ตัวนี้เป็นจุดกลางเต้นแต่ว่าพวกนี้ก็จะเป็นนาดำนาเนยตอนนี้เพื่อนกำลังดำนาอยู่ฮะเนาะเห็นบอ่อา้าเนยรถฟอร์ดก็จะขับอยู่ตอนนี้นี่ตอนนี้แต่ละคนก็ยังบุหันได้ข้ามน้ำไปเถอะบางคนก็ข้ามไปละเพราะฉะนั้นเราจะข้ามไปหาแต่ละคนเนาะโอเคเอาละทุกคนตอนนี้เราจะข้ามมาเจเอจเอยู่ อยู like ่นี่เป็นหน้าหาเลยเมื่อกี้ฮี้แบบหน้าน้ำตกเลยตอนนี้ตอนตอนนี้สิไปเอาจ๊เอมาก่อนพนี้นี่เลยว่ะอเบิกเนาะเจ๊ย่หันได้บเจ๊ย่หันไปได้บอบ่ได้เนาะ ได้อ๋อมาบ่ได้โด้มาเลยได้ดีนค่อยบ่ถึกตีนค่อยมันต้องอันสายตีนอนี่บ่ได้เส้นตีนบ่ได้เอ๋อเปียกละเกือบป้าทุกคนตอนนี้เรามาอยู่เทิงน้ำตกเลยด้วยลงไปเลยวะ ว้าวเอาพี่มาพี่มาตอนนี้เรากำลังชิโก้ไฟเนาะเชี่ยวเราได้ไปซอ,อกก้อนหินอยู่ตอนนี้เชี่ยวได้ไปซอ,อกก้อนหินมาเฮ็ดเป็นอันบ้นียังก่อเขาเอ,อ,อิน,นบ้นเคียงดังไฟเนาะตอนนี้เห็นปะตอนนี้นี่เป็นใกล้นำเที่ยวเนะาะเจ้าของทิน่นเอามาเฮ็ดเต่าโลเนาะเอามาเฮ็ดเต่าโลมันเต่าโลเนี<ๆ>่ยมันกำลังดังไฟอยู่ตอนนี้ บบนั่งสิวบึงนาคันใดเอาพี่พาบึงนาคันใดเห็นปอนาคันใด้อยนเพื่อนกำลังดำนาเด้ออันนี้น้ำตกต้านตัวนี้มันตกลงไปนี่นลนแล้วมันก็ไหลลงมานี้น่าจะมีป่าเลยขอเดี๋ยวไปล่าป่าน่ะจิไปล่าป่าสองตัวมานี้ยสองตัวมาปิ้งพล้วเนาะมานี้ <c oughs> อ๋โอโคตรสูงเลยเห็น เดี๋ยวไม่เปิดจ้งหวเออไม่เปิดจ้โคตรสูงเลยเห็นตัวนั้นข้าเจ้าหากระดัมมือนี่เห็นบ่อหนาตัวนั้นหากระดัมมือนี่มือนี่เข้ามาจากคนนะลองนับบ้างดู1 2หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนสิบคนมือนะ่ะปากินยังอ๋อสิบบ่งยูป้าก็มีขนมกินเซยเนาะเ<ล>อาแค่ไปไไน่ากินยังน้านานกินขนม อ๋าวชิพาองหินปีนขึ้นนี่บังโ่ะวะปีนอะไหินปีนได้ปะปีนขึ้นไปนี่ไกลเลยอ่าวิวโคตรดีเนาะหินเนาะยังมีโดนได้ยังมีโดนบินให้เบิ้งเลยแขวคนคือสิคักบินกลางนาให้เบิ้งเลยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นไปบริเวจุดสูงสุดของภูเลยตอนนี้มันก็นยังสูงอยู่ตอนนี้เพราะว่ามันสูงกันพวกนา เขาเฮ็ดค่าขนาดถ้าตอนเศร้านี่เฮาตื่นเศร้ามานี่น้ำหมอกจะเต็มเลยแถวนี้เป็นทะเลหมอกงามเลยอยู่บนนี่แต่ว่าเฮาโ่ได้อยู่เสียเยดายเฮาโ่ได้อยู่มดพุนเพราะว่า,า,วาสีได้กลับก่อนนั้นเรามีเด็กน้อยมานำแน่ถ้ามือหน้ามีโอกาสเฮาถ้าเฮามีโดนเฮาจะบินให้เบิ้งทางเถิงมันบินเบ,บิ้งงามๆเลยแต่ว่าตอนนี้เฮาบ่มีเฮาก็ได้ไซคอมได้สำเนัยเอาสำนันเถนะเพ่นบะ้านนะอ่าเถอะ ทางพี่กําลังวุ่นกับการเฮ็ดกินอยู่ทางนี้เบื้องทางนี้กําลังวุ่นกับการเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลากรนั่งกินวิวซิวซิวตามทงหนาเมื่อนี้เนาะเป็นปยังไงเราจังมาเจอกันอีกคืนหนึงไปโอ oh, ้ตอนนี้ไปเบื้องอนบางหินนี่มันเฮ็ดยังวะเฮ็ดยังซื้อยังโอ้ได้ปล่าวะโอ้ใส่ใช่ใช่ไอ้เบื้องนี้ไอ้เบื้องนี้ได้มาปลาได้มาได้มาจะไปจะไม่เอาเอาไป โอ้ยินได้แล้วโอ้โอ้ปลาอะไรวะนี่โอ้กปลาอะได้ตัวนึงโอ้ได้หุอะไรตัววะนี่โอ้ยังดีนอยู่โอ้ยังดีนยูปะปลาปลาไปมาเอามาครัวปิ้งเลยครัวปิ้งเลยโอ้ได้ปลาสองตัวมือนี่ปลาเถอะปลาได้ปลาสองตัวฮู้แขกไร ผู้ดีเลยดังไฟวิ่งปลาเลยนี่นะเอาปลานี้ข้ามันข้ามันหินข้ามมันข้ามันข้ามันเอาทำหัวแม่เออตายแล้วนะโอ้ปลาเจ้ามีไปปาดมันเลยปลาโตแบบไงส่เบิ้งไอเบิ้งดูปลาผู้ดีสองตัวเอาปลาตัวนี้คือว่าบ้านแล้วเออท้องมันคือปวดแล้วตัวนี้ เออปลาปลาที่เนาะหน้าตาของคนได้ปลาหนึ่งตัวมึงเห็นก็ได้หนึ่งตัวมาหนีิป่าทุกเชี่ยวผู้ดีเชี่ยวกำลังก่อไฟให้มึงนี่ก่อไฟปีกปลาผู้ดีปักปลาได้สองเออปักป่าได้หนึ่งมึงเห็นได้หนึ่งได้ปลาสองตัวมาหนีิอ่าอันนี้ก็แม่นังเอกคนที่ชองเอาไปหน้าไม่เจ๊ส่งให้ผู้บ่าวเบิ่งนี่นะ แลวั่ตกได้ปาปานั่งชมวิวริมน้ำตกนั่งได้ไหมป่าเถอะอย่าไปโม้แล้วตกนะบนหน้าเสื้อเนะวันนองตัวนี้จะมีปลาสองตัวเลยเห็นบอกสองคนที่เป็นงมปลาเมื่อกี้นี่ขักล้ายขักล้ายบนวิวเขากับมื้อนี้ อันคักเลยนะตัวนี้เนาะเชียวหนังหนังเขานี่โอเคเลยนี่อ๋อนะหนังตัวนี้คักสุดเลยเนนมนะนันเห็นี่นี่นะเดี๋ยวไปนะเห็นขนมขนมอ่าเห็นขนมแล้วเข้าใจว่าหนาังเข้าใจว,ออว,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 ว่าเม่นหนังนนแล้วก็บอกว่าซ <c oughs> ื้อหนังไป็จีแม้ว่าจเด็ดจีแท้ไม่ผงขนมอ๋ออ่แต่ว่าหนังนี่มันแซ่บเลยหนังควายได้เนาะเชียวนี่คนมันะยังมีคนอยู่ เดี Nicholas, view, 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 be, ๋ยวเขาปีงป่าแล้วก็จีหนังกินอยู่วิว okay. ลักวิวลักอย่างลักลานเนาะเขาเอินวิวลักลานยอดดวมันจีได้ว่าลานวิวนี่เด้คนงานของสองคนนั้นได้ปลาสองตัวมานี่กำลังก่อไฟตอนนี้กำลังใกล้ซื้อลุกอะไรเลยเนาะเริ่มติดละแบบยุ่กับธรรมชาติเลยเนาะเฮเอากันหินสองก้อนสามก้อนมาย่แล้วก็เอาตะนางใส่แล้วก็ปิ้งป่า จี้นังแล้วก็มีตำข้าวปุ้นนี่มือน,นี่กินตำข้าวปุ้นกลางท่งนาคันใด้ขากว่าปลาเดี๋ยวไอ้ท้ายหุมให,ให้นักล่าได้สองคนนี่สองคนนี้เป็นนักลาป่าอือป่า ม่ต้องลงไอ้ลงไปเองปลาเถอ,อ,อะโอ้โหอ,อ,อันตรายนะอันตรายเอาใบเดียวนี่แหละใบงามๆนี่พอเลยโอ้โอยู่รุ่มนี่เห็นหอยอย่างวะคือหอยหมูป่าเพรนี่หอยมัลงไปลุ่มนี่โอ้โหอ๋อโอ้โอโอ มันเลิกเย้ยอ๋อเอาใบนี้แหละนี่หอได้มาแล้วใบงามโอ้สั่นเย้ยขึ้นได้อยู่บ่ขึ้นบนได้ซอยไอ้ได้ป้าอ่ะอ้ยป้ามาเอาตองเอาตองไปผูกอันกินท่านผู้สมไปไปเห็นไอ้หุ่นเลย เอาเงาเลยมาตอนนี้เราจะเอาตองที่เราตัดได้มือกี้นี่ร่มลูกขุกขานเอามาปูฟ้าเถอะอันนี้ตองกล้ยอย่างกล้ยแค่เอ้ออาหารเราก็จะมีประมาณนี้เนาะงามงามคลักๆอาหารเรากะเบิเร่มเลยวันนี้เชียวแล้วกินเลยวะ อย่งปลาตัวนี้ปลาแนวกินของเขามีตำข้าวปุ้น,อ,นอ่าปิ้งลูกชิ้น,ป,นป,ปิ้งฮอนดอกแล้วก็จะมีปิ้งปลา,าปลาปลานี้เป็นต่เซีบใช่ไหม <c oughs> ปลาทนั่งกินข้าวอยู่กลางวิวที่ สวยงามและเรายัางทิไปพูน้วยนั่นอีกพูน้วยนั่นเพื่อไปเอาวิวงามๆกว้างขวงขนาดทุกคนอ๋อเห็นนะเ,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  <c oughs> เอาแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังสี่พากันกินข้าว <c oughs> กำลังพากันกินข้าวท่ามกลางวิวที่ทุ่งนาคันใด <c oughs> เอาเลย <c oughs> ซิวๆเลยเนาะมือนี้เป็นมือพักผ่อนของพวกเราโอ้โหพอแท้กินชามบะปีเอาเนาะกินจืดเนาะกินเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะทุก uh คนเนาะแล้วเรากระซิบปถ่ายวิวหลายๆมุมให้ทุกคนเบิ่งเนาะโอเคไป อนนี้หอกกริได้ขอจบคลิปเพียงท่านี้แล้วเนะะาะเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกำลังตะวินตะเวินนี่ตกดินแล้วตะวนะินนะแถวนี้โอ้พวกหอกะกินขา้าวดนเตื้อแล้วก็นั่งลมกันก็ตอนนี้กำลังเมียนเครื่องเมียนของกลับบ้านละเด็กกำลังเมียนเครื่องเมียนของกลับหอกกระสิได้อำนาพระเจา้าใผู้ทรงไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะหอกกระสิกลับบ้ได้นอนนี่ ถ้ามือ้อนาประมาณอีกสองเดือนเราจะมากางเต็นท์อยู่จุดนี้อีกจุดนี้แหละจุดนี้เพราะว่ามันเบิ่งไปเห็นนาเลยเห็นนาคันใดจุดนี้เราจะมากางเต็นท์อยู่นี่นากาซิมาเก็บภาพบรรยากาศงามๆตอนซ่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันหมอ,อกทะเลหมอ,อกอยู่แถวนี้แถวนี้จะเป็นทะเลหมอ,อกไปเลยถ้าถ้าเราตื่นซ่อามาะนะเพราะว่าตอนแรงนี้มันก็เริ่มมีหมอ,อกแล้วตอนแรงนะ มันเริ่มแบบจางๆแล้วนะตอนแรกแถวนี้นะเนาะตอนนี้หอกาชิคอจบคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้แหละหอกาชิได้กลับบ้านมันก็ค่ําแล้วเนาะแล้วเขาได้มาเท่าน่าเขาจะถ่ายทำผูสุมบางอีกเนาะเหาก็ชิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะไปกันบ๊ายบายปลาฝากไลค์กดแชร์กดติดตามอา่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามาก,าก,กดหรือว่ากดซับสไครต์ให้เป็นกำลังใจให้เบ้าปลาแล้วก็ สอ่องดีเก่าเนาะบ๊ายบายฮิ้นอล้รเชียวเจอกันนะคลิปต่อไปเนาะทุกคนพี<อ>่นาเจอกันไหมไปปิ้ว